ครับตอนนี้อยู่ที่วัดถ้ำเขาปางนะครับ จังหวัดลพบุรีอำเภอชัยบาดาล ดูนี่ signature ก็คือ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ สวยนะ ดูดิโอ้ตรงนู้นมองไปสุดลูกหูลูกตาเลย ขึ้นมาก็บันไดก็ไม่ชันเท่าไหร่แต่ก็หลายขั้นนะฮะ นี่เราอยู่กันที่เหลียงซานคอฟฟี่นะ ขึ้นโดยรถสองแถวสำหรับขึ้นเขาด้วยเพราะทางแม่งโคตรโหดเลยอะ โหดจัดเสียค่าขึ้น100คุ้มแล้วเนี่ยดูกันข้างบนสวยไหม นี่เราถึงข้างบนแล้วปะข้างบนก็เป็นคาเฟ่เหลียงซานใช่ปะ <laughs> ข้างบนก็เป็นคาเฟ่ปะเราจะขึ้นไปดูกัน แต่ก็สวยนะ ผมว่าใครมาก็แวะก็คุ้มอยู่นะครับแต่ค่าขึ้น100ก็ สมน้ำสมเนื้อนะ เพราะว่าดูวิวดิ สวยจัด เป็นไงครับ
ดีค่ะ โอเค
กินอะไรครับเนี่ย
มอคค่าค่ะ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 
ถ้ามอคคับก็จะเป็นผู้ชาย
ใช่ค่ะ
อะไรครับเนี่ย ไปดีกว่า ชาวจีน
จีน 中
ไง
เนี่ย
<laughs> โอ้ย หัวไอ้นี่
นี่ฮาว
อืม
นี่อันนี้ของจริง
ไป โอเคไปเอาน้ำกัน ตรงนี้ก็คือคาเฟ่นะฮะ ที่ทำน้ำนะ
เนียนว่ะ
อันนี้ผมสั่งเป็นอูหลงน้ำผึ้งมะนาวนะฮะ
ดีเนียนไปกินข้าวมา
นี่ honey lemon ใช่ไหม
ในชาพีค่ะ
อ๋อ ชาพีช โอเคของแฟนผมก็เป็นชาพีชนะครับ ชิมยัง เป็นไง อร่อยไหม
สรุปคือสลับกันอันเนี้ย
ฮะ จริงเหรอ
อันเนี้ยอันเนี้ยฮันนี่เลมอน
กูจะรู้อ่ะ
อันเนี้ยพี
นี่เรากำลังเดินขึ้น อุ้ย เรากำลังเดินขึ้นนะครับ จุดชมวิว ข้างบนก็มี ธงสำนักเขาเหลียงซาน มันเหมือนเป็นจุดที่ให้นั่งมากกว่า ก็คือเป็นยอดเขาของเขาแหละ อันนั้นคือศาลเจ้าพ่ออะไรอ่ะ ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับ มีวิวน้ำตก ตรงนี้เหมือนแบบหูร้านอาหารนี่มีดนตรีเล่นด้วยอ่ะ แสดงว่าตอนกลางคืนนี่แบบ เนาะดูอ๋อเขาเป็นโรงเหล้าเว้ยแกน
เตรียมเหรอ
เออเป็นโรงเตี๊ยมโรงเตี๊ยมเนี่ย ไฮยาเจ๋งว่ะ อย่างนี้บรรยากาศนอนกลางคืนน่าจะดีนะผมว่าไฮไลท์มันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ย ท่านคงเบ้ง
ฉันจะยืนข้างท่าน
โอเค โอเคสรุปเลยเป็นไง ที่นี่
สรุปนะคะที่นี่ค่าเข้าคนละ100 บาท ซึ่ง100 บาทอะสามารถเอามาเป็นส่วนลดค่าอาหารข้างบนได้ ซื้อน้ำก็ได้ไอติมก็ได้ หรือค่าข้าวก็ได้นะคะ ลดไปคนละ50 บาท ถือว่าคุ้มนะคะ วิวสวย
ใครผ่านก็แนะนำให้มาเนาะ นี่เราก็จะขึ้นรถนี่ รถคันนี้มาโคตรแรง ดุดันไม่เกรงใจใครเลย นี่เราจะแวะซื้อชาเหรอ ใช่ไหม อ๋อแม่กำลังซื้ออะไรอ่ะ
ชาค่ะ แต่ไม่ชาเย็นไม่เย็นชานะคะ
จัดไป ยะโฮ ตอนนี้เราอยู่กันที่ การการ์เด้นฮิล 2017 นะครับ ที่เขาค้อนะครับ โอ้โห นี่เสียงกำลังดังเลย เสียงกำลังดังเลย ดูสิ เสียงดังจังเลย เฟิร์นเป็นไงอากาศดีไหม ดูดิ โห มีคู่รักเล่นชิงช้าอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ นี่ อันนี้เจ๊ใหญ่ของผมเอง เป็นไงบ้างครับเจ๊
ใหญ่เป็นปกติ
โอ้ โอเค โอเค
ปี้นะปาร์ตี้ใหญ่
ปาร์ตี้นี่ครับ ตอนนี้ก็จะมี outing บริษัทกันตรงนี้นะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ feel สไตล์ camping เลยนะครับที่นี่ มากันได้นะฮะ โอ้โห นี่น่าเครียดเลยเป็นไร หวยดิ้งหวยกินเหรอ
หิวข้าว
โอ้โหหิวข้าว โอเค โอเค ไปเดี๋ยวเราไปรอดูบรรยากาศตอนเย็นแล้วเนาะ ไอ้ที่ตอนเย็นดิ ตอนมืด โอเค เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มกินหมูกระทะกันนะทุกคน นี่มีคาราโอเกะนะ
ไม่รู้
ไม่เป็นไรพี่ผมใส่นิดๆหน่อยๆ เก็บ footage เฉย
ว่ารักกันสั่งให้ฉัน เอากระจายมาหน่อยกระจายกระจายกระจายหน่อยกระจายหน่อย ดีเจเขาขอเพลงมันมาหน่อยครับเฮ้ยคนดูผมยัง โอเคนะครับ3 2 1เริ่ม วิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งเข้า ห้ามยกขาห้ามยกขา
เข้าแถวไว้เข้าแถวไว้เจ๊บอก
ห้ามเปิดก่อน เออ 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 เออ
ห้า ห้าครับผมห้า หกหก7 8โอ้ย เป็นไงครับ เป็นไง เท่าไหร่เท่าไหร่
เราโดนกันได้2,100
และสอนเดียว แค่เพียงเดียวใครไม่เล่า
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณเจ ขอบคุณทุกคน
เฮ้ยร้องไห้
ขอบคุณมาก แล้วก็เป็นแค่ผมของผมนะครับ
อร่อยไหม แดดจ้าเหมือนกันเนาะ
แม่คุณเป็ดกลับแล้ว
ขอบคุณ ว้าเช้านี้มาดูทะเลหมอกเขาค้อ ทะเลหมอกก็สวยคนก็สวย ยูเคยเห็นทะเลหมอกยัง ก้อนเมฆอะอยู่ดูสิ ตอนนี้เราอยู่ที่โฮเดนเยียคาเฟ่นะครับก็เป็นเอาง่ายๆอ่ะมันเป็นคาเฟ่ที่แบบมีสไลเดอร์อ่ะ ดูดิคนโคตรเยอะเลย นี่เราก็กำลัง เดินขึ้นทางสายลุงนะ นี่นะครับโหมีแบบบอลลูนอะไรเงี้ยสวยงามนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สไลเดอร์นะฮะสไลเดอร์ คนเยอะอยู่นะเปิด
เยอะเยอะเลย คนเยอะ
ดูดิ นี่นะ ไหนๆก็มาแล้วนะถึงคนจะเยอะเราก็รอเนาะ
ลงเหมือนเล่นดิสนีย์อ่ะ
ไงพี่วอสสูงไหม ไม่เท่าไหร่นะ งั้นแหละนี่ ไม่เอานะฉี่ตรงฉี่แตกอ่ะ
หมายถึงคิ้ว
อ๋อโอเคโอเค จะได้ลงแล้วนะ นี่ดู
ไปครับ3 คนใจ ใครคนหนึ่ง
นี้เราอยู่กันที่กายวอล์ก พระใหญ่ ภูคางิ้วน่าใช่นะจังหวัดเลยนะ ไม่แน่ใจว่าชื่อผมเรียกถูกหรือเปล่านะ นี่เราก็ต้องสวมรองเท้าด้วย สีเหมือนหมวกลูกเสือเลย
แต่ชอบนะดูดิเห็นไหม
เฉียวโว้ย นี่ดูพี่นกเกาะตลอดเวลา
โอ้ยของ
นี่เป็นคนจังหวัดเลยจริงป่ะเนี่ย
มองข้างล่างนะ
กลัวไหมลูกกลัวไหม ไม่กลัวโอ้โหไปดูดิ
ไม่รู้เรื่องอ่ะ
ถนนคนเดินเชียงคาน มีเพลงด้วย ดูเขาเล่นดนตรีกันหน่อยดีกว่า
วันที่ฟ้าใส
เสื้อน่ารักดีอ่ะ
ให้เราได้รู้อะไรเข้าใจบางอย่าง ว่าแต่ละชีวิตไม่เคยจะอับจน
ไวเมลอน
กุ้งแม่น้ำโขง อร่อยไหม นี่เราแบบไซส์เล็กสุดเลยนะ เคี้ยวง่ายดี โยป้ามีกุ้งด้วย
อะไรไม่ไหวแล้ว
<laughs>
อ๋อ
ให้ยายนะครับ
โอ้โหตัวแค่นี้ขยัน
เป็นไงอ่ะเดินไปถึงไหนมา
โอ้
ฮะ
ไปหน่อย
สนุกไหม สนุกกันเปล่า
ดีค่ะ
กินแซ่บเลยปะ
แซ่บ
ปูแซ่บเลยปะ
หลายอยู่ อันนี้กินไม่หยุด
<laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้น่าจะจบแล้วพวกเราพักผ่อนนะครับบ๊ายบาย
เขาจะกลับไปเล่น